อะไรอย่างนี้นะฮะน่ารักน่ารัก
พูดถึงเรื่องลูกของดารานะครับไปต่อที่หนุ่มร่างทองคนนี้บ้างดีกว่าหลุยส์ สก๊อตนะครับก่อนหน้านี้ออกมาโชว์ร่างทองนะครับในวัย สี่สิบสอง ปีให้ได้เห็นกันทำไม สี่สิบสอง ปีก็เป็นวัยรุ่นอยู่อ่ะรุ่นแบบรุ่นโตแล้วเนาะล่าสุดเมื่อวันก่อนหลุยไปร่วมงานเปิดตัวใช่
รุ่นเดียวกับเธอเหรอหลุยอ่ะ
เมื่อวันก่อนไปเปิดตัวน้ำมันเครื่องมอเตอร์มอตุนนะครับก็ได้ถือโอกาสเปิดใจหลังจากที่ภรรยาคือสาวนุ่นรมิดานี่แหละได้ออกมาโพสต์รูปไข่ที่สวยที่สุดที่ได้จากการเก็บไข่เพื่อเตรียมมีทายาทมาตลอดหลายปีเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยนุ่นเขาโพสต์ภาพไข่นะครับพร้อมเขียนข้อความเนี่ยบอกว่าไข่สวยๆใบนี้เป็นของเธอคนเดียวเท่านั้นรมิดาในที่สุดรามิก็เก็บไข่มานานก็ได้ใบที่สวยสุดๆมาหลายใบขอบคุณทีมหมอด้วยอยู่ด้วยกันมายาวนานจนวันนี้ได้ไข่ที่สวยในวัยสี่สิบฮอร์โมนก็น้อยงานก็หนักต้องตัดสินใจพักร่างตามที่คุณหมอบอกสุดท้ายทำได้แล้วหลังจากนี้บำรุงกันต่อยาวๆยังไม่ท้องแต่ท้องแน่ตอนนี้ฝึกเลี้ยงน้องหมีเนยไปก่อนจ้ะอย่าหมดหวังนะคะบำรุงอาหารเสริมต้องทานอย่างต่อเนื่องพักผ่อนเต็มที่จะได้มีไข่สวยๆไว้ฝากกันนะฮะ ซึ่งต่อมานุ่นก็ได้โพสต์อีกบอกว่าตั้งใจและคุยกับหมอว่าครั้งนี้หนูจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะพี่หมออยากพักกายพักใจบ้างพอเริ่มขั้นตอนเก็บไข่ตั้งแต่ สามสิบแปด จนตอนนี้อายุ สี่สิบเอ็ด แล้วมีไข่ดีแต่ดีไม่สุดมาตลอดคนที่สำคัญกับนุ่นหลุยอีกคนคือคุณหมอเป็นมือเก็บไข่ให้บรามิมาตลอดเลยนะครับรวมทั้ง consult กับหมอทรายมาตลอด สี่ ปีด้วยก็ยังรอลุ้นเมื่อเริ่มเตรียมร่างกายที่ใส่น้องอีกครั้งหนึ่งลุ้นกันต่อไปนะฮะ อ่าซึ่งหลุยเองเนี่ยก็นักข่าวไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้หลุยก็ได้เปิดใจนะครับก็เปิดใจด้วยใบหน้าที่ยิ้มแก้มปริเลยบอกว่าภูมิใจในตัวภรรยาสุดๆนะครับเพราะว่านุ่นเนี่ยเขาพยายามดูแลร่างกายตัวเองดีมากเลยกินคลีนแบบเป๊ะมากจนได้ไข่ที่ดีที่สุดออกมาสมบูรณ์ที่สุดตามที่ตั้งใจไว้นะครับซึ่งตัวเองก็ได้ขอบคุณภรรยาแล้วที่เขาพยายามทำอย่างเต็มที่แล้วก็ถือว่าเป็นความสุขของตัวเองที่รอคอยมานานเช่นกันนะครับหลุยเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นซ้อมอุ้มลูกนะแต่ทุกวันนี้ก็ยกรอยกเวทรอไว้แล้วส่วนขั้นตอนเออ
ยกเวทรออุ้มลูก
ส่วนขั้นตอนต่อไปเนี่ยหากทั้งคู่พร้อมมีลูกก็สามารถนำไข่เข้าสู่กระบวนการปฏิสนธิได้ทันทีเลยตอนนี้ก็รอแค่ให้นุ่นเขาพร้อมท้องเท่านั้นเอง
อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะฮะว่าเขาจะทำกันวิธีทางวิทยาศาสตร์ที่ฝากไข่ไว้เนี่ยจะเมื่อไหร่นะฮะเมื่อพร้อมเนี่ยแหละฮะแต่ต้องบอกว่านอกจากเรื่องของครอบครัวแล้วนะฮะยังมีเรื่องที่ ทำให้คุณหลุยไม่สบายใจนะฮะหลังจากที่มีคนแอบอ้างว่าจะมีการจัดคอนเสิร์ตและคอนเสิร์ตแรปเตอร์นะฮะครบรอบ สามสิบ ปี ในช่วงปลายปีนี้แหละที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะฮะแล้วก็มีการประกาศขายบัตรปรากฏว่ามีผู้หลงเชื่อซื้อบัตรไปแล้วด้วยนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้หลุยก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงไปแล้วแหละว่าไม่มีคอนเสิร์ตดังกล่าวที่เกิดขึ้นจริงๆนะฮะและเตรียมดำเนินคดีกับผู้ที่แอบอ้างซึ่งพี่หลุยเองนะฮะก็บอกว่าตอนนี้ได้ให้ทนายความส่งจดหมายเตือนไปแล้วนะเพื่อให้เขาหยุดการกระทำดังกล่าวซึ่งตอนนี้ก็พอทราบตัวของคนที่แอบอ้างแล้วแหละว่าเป็นใคร พร้อมกับยอมรับว่าที่ผ่านมาก็มีผู้เสียหายหลายรายมากๆนะฮะที่หลงเชื่อซื้อบัตรแต่ก็ไม่ได้บัตรเข้าแจ้งความแล้วด้วยเหมือนกันนะฮะซึ่งหลุยส์ก็ยืนยันอีกครั้งนะฮะว่าคอนเสิร์ต สามสิบ ปีแรปเตอร์ที่บอกว่าจะมีขึ้นที่ Impact Arena ปลายปีนี้ไม่มีจริงๆนะนะฮะไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่หลุยส์กันฮะ
ก็ ภูมิใจในตัวนาง เพราะว่าเขา เขาดูแลรักษาร่างกายมาแบบโอ้โหสุดๆอ่ะเขากินเขาระวังเขาตวง แล้วก็เห็นความพยายามของเขาอ่ะแล้วก็ เรื่องของรสจัดของอะไรเนี้ยก็ไม่มีอาหารเสริมนี่กินตรงเวลาทุกอย่างดีหมด แล้วก็สุดท้ายมันก็คือได้ผลจริงๆก็ภูมิใจในตัวนางที่เขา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 
อะไร
เกิน <laughs> ผมเห็นผลผมก็
ฮะ
congratulation ไปแล้วแล้วก็แบบเออ คุณเขาแล้วว่าแบบเฮ้ยขอบคุณมากที่เขาพยายามแบบเต็มที่แล้วก็ดูแลตัวเองขนาดนั้นแล้ว
มันกลายเป็นความสุขที่เรารอคอยมานานเหมือนกัน
เป็นความสุขที่ใช่ครับความจริงแล้วเนี่ยแต่ละรอบแต่ละรอบของเขาอะคือดีขึ้นหมดเลย
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็รู้แล้วรู้วิธีรู้รู้ทุกอย่างแล้วแล้วนี่มันคือได้แบบแบบเป็น สี่ เอ เอ เลยคือสวยที่สุดแล้วมันสวยมากอ่ะแล้วมันกลมแล้วมัน perfect ไปแล้วอ่ะแล้วก็ทางอ่าทางคุณหมอเขายังพูดเลยว่าแบบอันนี้ของใครคนที่เขาตรวจให้อ่ะนะเขาบอกว่าอันนี้สวยมากเขารู้สึกผูกพัน
ค่ะ อ๋อเหรอ
เขารู้สึกผูกพันกับตัวตัวนี้เลยคือเขาบอกว่าต้องอันนี้เลยต้องอันนี้เหมือนกับบอกเราในในอ่ะเราก็
ว่าดูแลไหม
โอเคครับเรารู้สึก happy ว่าว่าว่าสิ่งที่เราทำอ่ะคือได้ผล รู้สึกแบบ happy กับเขาอ่ะสมบูรณ์เยอะครับได้ได้ถือถือว่าเก็บในแบงค์แล้ว happy อ่ะถึงถึงวีว่ามันไม่ใช่แค่อันนี้อันเดียว
ขั้นตอนต่อไปยังไงครับพี่หนุ่ม
ก็เราก็ต้องอ่ารอความพร้อมของนุ่นว่าเขาอยากที่จะใส่เมื่อไหร่เท่านั้นเอง สำหรับผมนะผมก็ไม่ได้ดูผมดูเขามากกว่าคือว่าแบบไอ้
เออ
you you อ่ะอยากที่จะท้องเมื่อไหร่อยากจะพร้อมเมื่อไหร่อยากจะอะไรยังไงอยากให้เขาเป็นคนตัดสินใจเลยเพราะว่าผมเองก็เมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อเขาพร้อมอ่าอันนี้ความจริงเราก็อ่าได้ยินข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วก็พยายามที่จะยับยั้งไปแล้วส่งจดหมายไปแล้วแล้วก็เพื่อเตือนแล้วก็ให้เขาให้หยุดการกระทำเฉยๆแล้วก็แต่ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันยัง
ค่ะ
ก็ยังมีอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าออกสื่อน่าจะง่ายคือให้ชัดเจนและให้ทุกคนได้รู้ให้ให้ทุกคนได้ทราบและเขาก็จะหยุดด้วยปริยายของเขาเอง แต่ว่าตอนนี้ก็มีผู้เสียหายอยู่บ้างสำหรับอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนี้คอนเสิร์ตเดียวแล้วก็ไม่ใช่แค่ศิลปินเราอย่างเดียวด้วยนะเขารู้ครับเพราะว่าเราส่งไปให้เขาเลยครับ
อา หลายครั้ง
แล้วก็เขาก็ต้องโทรมาเจรจากับทางทนายแล้วรอบหนึ่ง
หรอ
ว่าว่าว่าจะหยุดการกระทำแบบนี้แล้วก็จะไม่ทำแบบนี้อีก
อ่าฮะ
แต่ว่า
ก็ยังมีอยู่
ทางผู้เสียหายเนี่ยเขาก็มีฟ้องเองบ้างบางรายแล้วก็ทางเราเนี่ยมันก็คือมันมีการละเมิดสิทธิของเราด้วยแล้วก็ทั้งแรปเตอร์ด้วยมันก็มีการเกี่ยวข้องกับทางค่ายด้วยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงคอนเสิร์ตมันก็ไม่ได้เป็นคอนเสิร์ตอะไรที่มันเป็นเล็กๆหรือว่าเป็นตามผับหรือว่าเป็นอะไรมันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครับ
เออ
มันไม่ใช่แค่รายเดียว
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ศิลปินอย่างที่ผมบอกว่าไม่ใช่แค่ศิลปินแรปเตอร์อย่างเดียว
ค่ะ
บางครั้งเขาก็เห็นคนบอกว่าไม่ได้ตั๋วมาแบบห้าสิบใบ
หร
เราก็เลยแบบ เอ๊ะ ทำไมมันง่ายไปนิดนึง
ก็แสดงว่า สามสิบ ปีที่จะจัดขึ้นปลายปีอะไรไม่ได้มี
ไม่ได้มีครับแน่นอนครับ
ก็เป็นกำลังใจให้หลุยกับนุ่นด้วยอีกเรื่องหนึ่งก็ระวังให้ดีด้วยคุณผู้ชมสมัยนี้นะคอนส่งคอนเสิร์ตจัดกันเยอะจริงแต่ว่าบางอันก็เป็นการหลอกลวงก็ต้องระมัดระวังด้วยดูให้ดีนะฮะ
กลัวมิจฉาชีพมันเยอะเกินอ่ะตอนเนี้ยฉันโกงฉันโดนโกงสั่งซื้อเค้กฉันยังโดนโกงเลยฉันนี่ก็เลยเหนื่อยไปหมดเค้ก
เออ ฮะ ซื้อเค้กโดนโกง
เค้กเน่ๆอยากกินเค้กอะเค้กลอดช่องกับเค้กทุเรียนอะแล้วโดนโกงเป็นมิจฉาชีพ สองพันกว่าบาท งงมากอยู่ยากแล้วตอนนี้จะทำไงจะไปขังตัวเองอยู่ในห้องแล้วกลัวกลัวเจอมิจฉาชีพหลอก
เออแหม ตอนที่เธอสั่งเธอไม่อยู่ในห้องหรือไง ขนาดขังตัวเองอยู่ในห้องโอ้โห
อ่ะนั่นแหละฮะก็เตือนภัยกันนะฮะมาในหลายรูปแบบมากๆสำหรับบรรดามิจฉาชีพนะ